สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวโซเชียล YouTube ทุกคน สำหรับวันนี้ผมจะมา ให้เพื่อนๆได้ชม ของขลังอีกชนิดหนึ่ง ของขลังชนิดนี้ชื่อว่าเบี้ยแก้ ข้างในฝังปรอท วัตถุมงคลเบี้ยแก้นี้ได้มาจาก วัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นของหลวงพ่อเจริญ ธนยุตโตนะครับ วัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัด อุดรธานี นี่ได้มาจากวัดโดยตรงครับผม ปรอทนี้เบี้ยแก้นี้ฝังปรอท ซึ่งปรอทยังไม่ตายนะครับ ปรอทเป็นๆฝังไว้ข้างใน ผมเช่ามาอันแรกปรอทมันรั่ว ผมก็เลยทิ้งไป แล้วก็ท่านก็ส่งมาให้ใหม่ อันนี้ท่านส่งมาให้ใหม่ ส่งมาให้ฟรีนะครับ เพราะว่าอันแรกมันรั่วนะครับ อันนี้ไม่รั่วนะครับ ข้างในสั่นดู จะมีปรอทวิ่งอยู่ข้างในนะครับ ดังจ้ำๆนะครับ พุทธคุณ ป้องกันคุณไสยแก้อาถรรพ์กันคุณไสย กันผีกันการกระทำต่างๆ มีเบี้ยแก้นี้ไม่ต้องกลัว เรื่อง คุณผีคุณคนคุณไสยลมเพลมพัดนี้หายห่วงไม่ต้องกลัวเลยครับ เข้าใกล้เราไม่ได้ครับ เตือนภัยนะครับ เวลาจะไปนั่นไปนี่นะครับ ถ้าหากว่า ใน ระยะทางหรือสิ่งหนทางที่เราจะไปนั้น จะมีอันตรายอยู่ข้างหน้า เบี้ยแก้นี้จะเตือนกระซิบข้างหูบอกว่า อย่าไปนะครับ เราก็ไม่ไปนะครับ นี่สามารถใช้งานได้จริงครับ สามารถเตือนภัยได้จริง นะครับ ผมถือติดตัวตลอดนะครับ เตือนภัยแก้อาถรรพ์กันคุณไสย หากมีที่จะไป หากว่าเรามีที่จะไปแล้ว หนทางข้างหน้าจะมีอันตรายเนี่ย เบี้ยแก้นี่จะเตือนก่อนนะครับ เขาจะมากระซิบข้างหูบอกว่าอย่าไปนะครับ เราก็ไม่ไปนะครับ ดีนะครับ ของหลวงพ่อเจริญ วัดโนนสว่าง ตำบลหมากหญ้า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับผม หายากแล้วครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว มีสองแบบนะครับ แบบถักรอบหมดทั้งลูกแบบนี้ กับอีกแบบถักเปิดโชว์เบี้ยแก้ก็มี โชว์หอยเบี้ยก็มีครับ ตัวแบบที่แบบโชว์หอยเบี้ยของผม อันนั้นเขาเช่าไปหมดก่อนนะครับ อันนี้เหลือแต่ ทุกวันนี้เหลือแต่ที่ถักหุ้มไปหมดเลยครับ ก็ขนาดเท่ากัน พุทธคุณเหมือนกันนะครับ แค่ถักต่างกันเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ